สวัสดีครับผมนายพจน์ปานทองพละศึกษา หมู่ 3 คบ 5/4 เลขที่ 28 จะมานำเสนอหัวข้อที่ 3 คือ Classified Directory คือสารบัญเว็บไซต์ที่สามารถค้นหาข่าวสารข้อมูล จัดทำโดยมนุษย์ โดยนำข้อมูลที่ปรากฏในเว็บต่างๆ มาจัดเป็นหมวดหมู่ เป็นเรื่องๆ โครงสร้างของการจัดหมวดหมู่จะถูกเตรียมไว้ก่อน ภายใต้แต่ละเรื่อง จะทำการแบ่งเป็นเรื่องย่อยๆ ตามลำดับจากเรื่องทั่วไปไปสู่เรื่องที่มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น จากนั้นจึงนำเว็บไซต์ต่างๆ ที่รวบรวมมาไปเก็บไว้ตามหมวดหมู่ที่จัดทำไว้ ข้อดีของ Classified Directory คือ แบ่งเป็นหมวดหมู่ที่ชัดเจน ช่วยทำงานในการเข้าถึงข้อมูลจากประเด็นกว้างๆ ที่ยังไม่ชัดเจนไปสู่ประเด็นเรื่องที่ชัดเจน ทำให้ในการค้นผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องที่ค้นหา หรือคำศัพท์เฉพาะที่เรื่องที่ค้นมาก่อน ข้อเสียของ Classified Directory คือ ขนาดฐานข้อมูลจะมีขนาดเล็กกว่า Search Engine ทั่วไปเนื่องจาก Classified Directory จัดทำดัชนีโดยมนุษย์ ความรู้ของผู้จัดทำและผู้ใช้แตกต่างกันไป ปัญหาอาจเกิดขึ้นจากการจัดทำหมวดหมู่ เช่น การกำหนดโครงสร้างความสัมพันธ์ของหมวดหมู่ไม่ชัดเจน
เสียงดี
ไม่สมเหตุสมผล โครงหมวดใหญ่ หมวดย่อยมีความซับซ้อน หรือคาบเกี่ยวกัน เรื่องเดียวกัน แต่อยู่ในหลายที่หลายระดับ อาจสร้างความสับสนให้กับผู้ค้นหาได้ ขอบคุณครับ